ผ้าฝ้าย ใส่ชุดไทย
จังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวจัดงาน OTOP ภูมิภาค นวัตกรรมแห่งภูมิปัญญา เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน โขงเจียมถักทอศิลป์กินริมโขง 25-27 เมษายน 2568 นี้ ณ บริเวณริมแม่น้ำโขง ลานชมจันทร์ ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีวันที่ 19 เมษายน 2568 เวลา 18:30 น. ณ หมู่บ้านฝ้าย ทอแสงคอตตอนวิลเลจ ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี นายเชิดศักดิ์ โภคกุลกานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี แถลงข่าวการจัดงาน OTOP ภูมิภาค นวัตกรรมแห่งภูมิปัญญา เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน โขงเจียมถักทอศิลป์กินริมโขง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-27 เมษายน 2568 ณ จุดที่ 3 บริเวณริมแม่น้ำโขง ลานชมจันทร์ ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางสาววิจิตรหลงชิน ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน นายอานนท์หนุนชู นายอำเภอโขงเจียม นายนพเมธวุฒิศักดิ์สิริ ท้องถิ่นอำเภอโขงเจียม พันตำรวจเอกสันติภาพสายงาม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโขงเจียม ว่าที่ร้อยตรีธนเศรษฐ์ธนัทพุทธิพงศ์ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านด่าน โขงเจียม นางสาวปิยวรรณวิลาบุตร ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม นายธีรพลกมณี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวมยุรฉัตรแก้วประพันธ์ พัฒนาการอำเภอโขงเจียม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอร่วมงานแถลงข่าวนายเชิดศักดิ์โภคกุลกานนท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าอำเภอโขงเจียมเป็นพื้นที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มีอัตลักษณ์ด้านศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่น เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน วิถีชีวิตของคนริมโขง สามารถบอกเล่าเรื่องราวของคนโขงเจียมได้เป็นอย่างดี บรรยากาศริมแม่น้ำทั้งในยามที่พระอาทิตย์ตก การได้นั่งดูการไหลเวียนของแม่น้ำ การมองวิถีชีวิตของคนริมโขงเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในพื้นที่อำเภออื่นๆ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า อำเภอโขงเจียมนับเป็นเมืองที่รวมเอาศิลปะสถาปัตยกรรมโบราณ ประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน เป็นศูนย์รวมผู้คน ศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ในจังหวัดอุบลราชธานี มีทั้งวัดวาอาราม แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อัตลักษณ์ผ้าโบราณ ซึ่งหากจะกล่าวถึงความงดงามของอำเภอโขงเจียมในครั้งเดียวคงไม่หมด อย่างไรก็ตามสิ่งที่กล่าวไปข้างต้นยังสามารถเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวโดยชุมชน ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนลุ่มแม่น้ำโขง พร้อมๆกับกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติดั้งเดิม ในการนี้นางสาววิจิตรหลงชินผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนได้กล่าวว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการ OTOP และกลุ่มอาชีพในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยมีกลุ่มมาออกร้านมากกว่า 60 ร้านค้า อีกทั้งยังมีกิจกรรมการแสดงศิลปินหมอลำพื้นถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานี การแสดงจากวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำชื่อดังตลอดกาล พร้อมทั้งศิลปินที่มีชื่อเสียง 3 วัน 3 คืน ขอเชิญทุกท่านร่วมชื่นชมความงามของผ้าโบราณ ผ้าอัตลักษณ์ อาหารพื้นถิ่น เมนูปลาแซ่บหลาย ของฝากขึ้นชื่อของอำเภอโขงเจียม และผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดอุบลราชธานี การเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน สัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขริมฝั่งโขง แหล่งท่องเที่ยวอันซีน ไม่ว่าจะเป็นผาชนะใดผาแต้มและแม่น้ำสองสี นอกจากนี้นายธีรพลกมณี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโขงเจียม เทศบาลตำบลบ้านด่านโขงเจียม สาธารณสุขอำเภอโขงเจียม ยังกล่าวเชิญชวนประชาชนที่สนใจ นักท่องเที่ยวทั้งในและนอกจังหวัดมาร่วมงาน ที่จะทำให้ได้เรียนรู้ และรู้จักอำเภอโขงเจียมมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งให้ประชาชนที่มาเที่ยวชมงาน มั่นใจในการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ เช่น ด้านความปลอดภัย ด้านสิ่งอำนวยความสะดวก การรักษาพยาบาล ซึ่งชาวอำเภอโขงเจียม มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะต้อนรับแขกที่มาเที่ยวชมงาน
ที่นี่เต็มไปด้วยบรรยากาศความงดงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแสงแรก ไม่ว่าจะเป็นลำน้ำโขง ลำน้ำมูล และที่สำคัญ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเชิด อยากจะชู อยากให้ท่านเห็น คือความล้ำค่าของศิลป์ถักศิลป์ทอ ที่นี่เป็นเมืองหลวงของผ้าฝ้าย เราปลูกฝ้ายที่ริมแม่น้ำโขง มาถักมาทอด้วยจิตวิญญาณของชาวโขงเจียม อยากให้ท่านมาสัมผัสสิ่งเดียวในโลก สิ่งหนึ่งที่ยังตกทอดมาจากบรรพชนนับพันปี ที่นี่เมืองแห่งผ้าฝ้าย นอกจากนั้นเองเราเป็นเมืองแม่น้ำใช่ไหม เราจะมีอาหารก็คือเรื่องของปลา ที่นี่ปลาสดมาก อร่อยแล้วก็ราคายุติธรรม จะได้เห็นกิจกรรมที่เราจัดตั้งแต่ 25 ถึง 27 เดือนเมษายนนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับ มาที่นี่ที่พักพร้อมการดูแลเรื่องความปลอดภัยเต็มที่ การคมนาคมส่งสุดยอดนะครับ และที่สำคัญท่านจะสัมผัสแสงแรก ท่านจะสัมผัสสายน้ำสายธรรมที่นี่โขงเจียมอุบลราชธานี